เวลาที่เราพูดถึงโทรศัพท์มือถือ ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่คนมักจะนึกถึงก็คือ ความแรงของ ซี พี ยู ชิปเซ็ต ระบบปฏิบัติการ เอ ไอ แอปพลิเคชัน ที่ทำให้เครื่องฉลาดและทำงานได้เร็วขึ้น แต่น้อยคนนักที่จะมองลงไปลึกกว่านั้น ว่าจริงๆแล้วชิ้นส่วนล้ำสมัยเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะอะตอมเล็กๆนับไม่ถ้วน จากหลายสิบชนิดของธาตุที่นำมาผสมผสานอย่างประณีตและซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นธาตุที่ช่วยให้กระจกหน้าจอแข็งแรง ธาตุที่ทำให้แบตเตอรี่เก็บพลังงานได้มากขึ้น หรือแม้แต่โลหะหายากที่ทำให้กล้องถ่ายภาพคมชัด ทุกอย่างล้วนมาจากธรรมชาติบนโลกใบนี้ แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่ามือถือที่คุณถืออยู่ทุกวัน จริงๆแล้วมันมีทองคำเงิน แพลทินัม หรือแม้แต่ธาตุหายากอย่างนีโอดีเมียมซ่อนอยู่กี่ชนิด วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาลองส่องมือถือในมุมใหม่ ไม่ใช่ในฐานะสมาร์ทโฟนสุดล้ำ แต่ในฐานะพิพิธภัณฑ์ธาตุขนาดพกพา ที่รวมวิทยาศาสตร์โลหะ และแร่ธาตุจากทั่วโลกมาไว้ในฝ่ามือเรา ไปดูกันครับว่ามือถือหนึ่งเครื่องซ่อนธาตุอะไรอยู่บ้าง แต่ละธาตุมีหน้าที่อย่างไร และทำไมมันถึงเป็นกุญแจสำคัญของเทคโนโลยีในยุคนี้ และตอนนี้มาเริ่มแกะทีละชิ้นกันเลยครับ จากภายนอกสู่ภายในเพื่อดูว่าธาตุแต่ละตัวมีบทบาทอย่างไร ตัวเครื่อง กรอบและโครงหลักมักทำมาจากอลูมิเนียม เพราะเบาและแข็งแรง ทำให้เครื่องบางแต่คงรูปได้ดี บางรุ่นใช้ไทเทเนียมแทน เพื่อเน้นความพรีเมียมและทนต่อการกัดกร่อนสูง ส่วนสกรูและชิ้นส่วนยึดภายในมีเหล็กผสมกับโครเมียมและนิกเกิล เป็นสแตนเลสเพื่อความทนทาน และเมื่อเครื่องต้องการระบายความร้อนจะมีทองแดงเป็นแผ่นนำความร้อน เพราะทองแดงนำความร้อนและไฟฟ้าได้ยอดเยี่ยม บางครั้งมีการใช้แมกนีเซียมผสมในบางชิ้นส่วน เพื่อให้เบาขึ้นโดยยังคงความแข็งแรง กระจกหน้าจอและสารเคลือบสัมผัส หน้าจอที่เราแตะทุกวันทำมาจากวัสดุซิลิเกต มีซิลิคอนและออกซิเจนเป็นแกนหลัก ผสมอลูมิเนียมหรือโบรอนเพื่อเพิ่มความแข็งแรง หน้าจอสัมผัสทำงานได้เพราะชั้นของอินเดียมทินออกไซด์ คืออินเดียมผสมกับดีบุก เคลือบบนผิวทำให้โปร่งใสแต่ยังนำไฟฟ้าได้ดี นอกจากนี้กระบวนการผลิตหน้าจอโทรศัพท์ใช้ก๊าซอาร์กอนในการพ่นเคลือบแบบสุญญากาศทำให้ผิวเรียบและทนทาน แบตเตอรี่ หัวใจสำคัญคือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ที่ทำให้เราถ่ายรูปเล่นเกม และโทรได้นานๆ แกนหลักคือลิเธียม ไอออนลิเธียมเป็นพาหะประจุที่เคลื่อนที่เข้าออกระหว่างแอโนดกับแคโทด เมื่อชาร์จและปล่อยกระแสไฟฟ้า ขั้วคาโทดมักประกอบด้วยของผสมเช่น นิกเกิล โคบอลต์ แมงกานีส ส่วนขั้วแอโนดประกอบด้วยกราไฟต์ บางเทคโนโลยีก็มีการเพิ่มซิลิคอนเพื่อเพิ่มความจุ ตัวนำกระแสภายในใช้ทองแดงและอลูมิเนียม ส่วนอิเล็กโทรไลต์มีส่วนประกอบของเกลือลิเธียม เช่น ลิเธียมเฮกซะฟลูออโรฟอสเฟต ซึ่งมีฟอสฟอรัสและฟลูออรีน ช่วยให้ไอออนลิเธียมเคลื่อนที่ได้ในตัวละลายออร์แกนิก ชิปประมวลผลและวงจรรวม สมองของเครื่องคือชิป ผลิตจากซิลิคอนและโดปด้วยธาตุอย่างฟอสฟอรัสหรือโบรอน ภายในชิปมีชั้นโลหะเชื่อมต่อ ส่วนใหญ่ใช้ทองแดง ในยุคใหม่เพราะต้านทานต่ำ และมีการใช้ไอออนหรือวัสดุฉนวนความหนาแน่นสูงอย่างฮาฟเนียมออกไซด์เป็นไดอิเล็กทริกในทรานซิสเตอร์สมัยใหม่ ไดอิเล็กทริกคือวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้านะครับ เช่น กระดาษ พลาสติก แก้ว น้ำบริสุทธิ์ เซรามิก และอากาศ จุดเชื่อมเล็กๆที่ต้องทนทานต่อการสึกกร่อนอาจใช้ทองคำ เงิน แพลทินัม หรือพาลาเดียม และคาปาซิเตอร์ขนาดเล็กความจุสูงในวงจรมักมีแทนทาลัมอยู่ในนั้น กล้องและออปติก กล้องมือถือยุคใหม่ประกอบด้วยเลนส์หลายชิ้น และเซ็นเซอร์ ซี เอ็ม โอ เอส ซึ่งทำจากซิลิคอน เลนส์มักเป็นแก้วหรือพลาสติกที่มีการเติมธาตุแลนทาไนด์เช่น แลนทานัม เพื่อเปลี่ยนค่าหักเหและลดความคลาดสี ทำให้ภาพคมชัดและสีแม่นยำ แม่เหล็กขนาดเล็กในระบบกันสั่นมักใช้นีโอดีเมียม ซึ่งเป็นหนึ่งใน rare earth ที่หายากมากๆ ระบบเสียงและแม่เหล็ก ลำโพงและมอเตอร์สั่นใช้แม่เหล็กแรงสูง เช่น นีโอดีเมียม เพื่อให้เสียงดังและชัด ส่วนมวลที่ถ่วงในระบบการสั่นมักเป็นทังสเตน เพื่อให้แรงเฉื่อยสูงและความรู้สึกสั่นแน่น หน้าสัมผัสและคอนเนคเตอร์บางชิ้นใช้ทองคำหรือแพลทินัม ซึ่งทนต่อการกัดกร่อนและทำให้การส่งสัญญาณเชื่อถือได้ การเชื่อมต่อแบบไร้สายสำหรับการสื่อสาร เสาอากาศ และตัวเชื่อมต่อมักใช้ทองแดงหรืออลูมิเนียม แต่ในส่วนของ power amp ความถี่สูง มักใช้สารกึ่งตัวนำอย่างกัลเลียมไนไตรด์และกัลเลียมอาร์เซไนด์เพราะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าในย่านความถี่สูง เช่น ย่านความถี่ ห้าจี ธาตุหายาก rare earth หลายธาตุที่เราใช้มีปริมาณที่อยู่ในเครื่องน้อยมาก แต่คุณสมบัติทางแม่เหล็กหรือทางแสงของมันสำคัญมาก เช่น นีโอดีเมียม พราซีโอดีเมียม เซเรียม แลนทานัม ถูกใช้ทำแม่เหล็ก ใช้เคลือบเลนและวัสดุออปติก แม้ใช้เพียงไม่กี่มิลลิกรัม แต่ถ้าขาดไปฟังก์ชันนั้นๆอาจทำงานไม่ได้ สรุปคือมือถือที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน คือการรวมตัวของธาตุจากทั่วโลก ตั้งแต่ลิเธียมในแบตเตอรี่ ไปจนถึงนีโอดิเมียมในมอเตอร์ และทองคำในจุดเชื่อมต่อ แม้ธาตุที่มีจำนวนเพียงน้อยนิด ก็มีผลกับฟังก์ชันหลักของเครื่อง ครั้งหน้าเมื่อคุณยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาลองคิดเล่นๆว่า ในมือคุณกำลังถือพิพิธภัณฑ์ธาตุเคลื่อนที่ ที่ผสมผสานวิทยาศาสตร์และทรัพยากรในโลกให้เข้าด้วยกัน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Y to Learn เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปครับ และบอกผมในคอมเมนต์ว่าคุณอยากให้เราลงลึกเรื่องธาตุชิ้นไหนในคลิปหน้า